สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดิน บ้านหนองปึ๋งตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่อยู่หนึ่งไร่สามสิบห้าตารางวา ลักษณะก็จะเป็นที่เนินนะลูกค้านะ ที่เนินอยู่ตำบลรอบเวียงเลยนะฮะ แปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ที่ทุกท่านเห็นนี่เลย ล้อมรั้วลวดหนามสี่ด้าน หมดแล้วนะลูกค้านะ ล้อมทุกด้านหมดแล้วนะฮะ หน้าแปลงนะฮะ หน้าแปลงกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตรนะฮะ ส่วนด้านซ้ายแปลงนะฮะ มีความลึกเข้าไปอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เมตรนะฮะ ด้านหลังกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ แล้วก็ด้านขวานะฮะ ลึกอยู่ที่ หกสิบหก เมตร หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะลูกค้า ตรงข้ามแปลงก็จะเป็น ห้องพักรีสอร์ทนะฮะ เป็นห้องพักรีสอร์ทขนาดใหญ่เลยนะฮะ อันนี้คือด้านที่ตรงข้ามแปลงนะฮะ จะเป็นที่ต่ำนะลูกค้านะ อ่า แปลงนี้จะเป็นที่เนินนะฮะ ลักษณะจะเป็นที่เนิน เดี๋ยวเข้าไปดูในพื้นที่กันนะฮะ เขาถางนะฮะ ถางพื้นที่หมดแล้วนะฮะ เอารถมาปรับ ในพื้นที่ลักษณะก็จะเป็นเนินธรรมชาตินะฮะลูกค้า ไม่ได้ปลูกอะไรนะฮะ ปล่อยให้ ปล่อยทิ้งมาหลายปีแล้วล่ะลูกค้า เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะฮะ ก็เลยอยากขายนะฮะ แนวหมุดเขตนี้ชัดเจนมากเลยนะฮะ แกจะเอาท่อ พี วี ซี นะฮะ ครอบ หมุดโฉนดไว้นะลูกค้า ครอบหัว หมุดโฉนดไว้เลย นี่ฮะ อ๋อ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะลูกค้านะ เป็นบ่อน้ำนะฮะ สงสัยขุดไว้นานนะฮะ ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะเนี่ย เมื่อสมัยที่ยังไม่มีน้ำประปากันนะฮะทางเหนือเขาก็จะขุดบ่อแบบนี้แหละลูกค้านะ ไว้ในพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์นะฮะ ใช้น้ำนะ เอกสารจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะลูกค้าแปลงนี้เอกสารโฉนดครุฑแดงเลย ใกล้กับดอย ดอยเขาควายนะลูกค้านะใกล้กับดอยเขาควายเห็นเลยนะฮะเห็นดอยเขาควายเลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ตรงท้ายแปลงนะฮะ น่าจะได้มุมที่สวยกว่านี้ เพิ่งปรับพื้นที่ไปนะลูกค้านะเพิ่งถางหญ้านะเอารถมาปรับ หญ้าไปนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นเนินขึ้นนะฮะ เนินขึ้นไป นะฮะ รูปแปลง สวยนะฮะลูกค้า แปลงนี้เป็นเนินสวยเลยนะฮะไม่ได้ขุดดินออกไปไหนนะฮะ มองไปด้านล่างนะฮะ ยังไม่ท้ายแปลงเลยนะลูกค้านะ เดินขึ้นมาอย่างหอบเลยนะลูกค้า อ่า ด้านขวาแปลงนะมันเป็นวิวของ อ่าดอยเขาควายนะลูกค้า ห่างจากสวนสาธารณะหนองปึงนะฮะเพียงแค่ สองถึงสามร้อย เมตรเองนะฮะลูกค้าเข้าซอยมาก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้ทุกด้านเลยนะฮะ แนวเขตชัดเจนเลยนะลูกค้า ไม่มีปัญหาเรื่องแนวเขตแน่นอน ก่อซ้ายขวาก็มีเพื่อนบ้านนะฮะ นะเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลงที่ดิน ตรงข้ามกับรีสอร์ทนะลูกค้านะ ลักษณะเป็นที่เนินสวยเลยนะฮะปลูกบ้านบนเนินนะฮะถ้าใคร หาสเปคนี้อยู่นะลูกค้านะ แล้วก็อยู่ตำบลรอบเวียงนะฮะ ห่างจากเซ็นทรัลนะฮะเชียงรายเพียงแค่ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะเข้าด้านหลังของ เซ็นทรัลเข้าทางสนามบินเก่านะลูกค้านะแปลงนี้ ห่างจากถนนเด่นห้าดงมะดะเพียงแค่ หกร้อย เมตรเองนะฮะ แล้วก็ ไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะเพียงแค่ สามจุดห้า กิโลนะฮะ ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพียงแค่ สิบสี่จุดสาม กิโล ไปวัดร่องขุ่นนะฮะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลลูกค้า ก็ ท่านไหนนะฮะ อยากได้พื้นที่เนินใกล้เมืองนะฮะ ก็พิจารณาแปลงนี้ ไม่ไกลนะลูกค้านะไม่ไกล ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันฮะ ตามไปชมทางเข้าออกกันนะลูกค้านะ เข้าซอยเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นดอยเขาควายนะลูกค้า ด้านหน้านี้นะฮะ ห่างไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะ ส่วนถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนน ถนนหลักแล้วนะฮะถนนหลักของหมู่บ้านถนนรอบหนองปึงนะลูกค้านะ สวนสาธารณะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารระเบียงริมน้ำ ด้านขวาก็จะเป็นรีสอร์ทนะฮะ ก็ที่ดินตำบลรอบเวียงนะลูกค้าราคาก็จะประมาณนี้นะฮะ ถนนเส้นนี้นะฮะจะมี ผู้คนมาออกกำลังกายนะลูกค้านะ มาพักผ่อนตกปลานะฮะ วิ่งรอบหนองนะ ออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นนะฮะบรรยากาศนี่ดีมากเลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าสวนสาธารณะหนองปึงนะฮะ คนในหมู่บ้านก็จะมาตกปลาออกกำลังกายมี ร้านอาหารนะฮะข้าง ข้างแม่น้ำนะฮะ ข้างทะเลสาบเนี่ยฮะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะอีกจุดหนึ่งนะฮะของตำบล รอบเวียงเลยนะลูกค้า ท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ